หนานะทางหนาทานลูก
สวยสวยพี่ดอกว่า สวยสวย สวยพี่สวย ขอเบอร์เก้าก็แล้วกัน
หนึ่งสองสามสี่ครับ โอเคครับ
แปดเก้าสิบ
ครับ ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นการจับฉลากของขวัญขอเสียงตบมือหน่อยครับ อ้าว แล้วก็ของขวัญของเรานะครับก็มีมากมายหลาย
หลายจริงๆครับ
หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
หลายจริงๆครับ ปีนี้
ไม่รู้ว่าครับว่าข้างในมีอะไรอ่ามีด้วยกันทั้งหมดสิบเบอร์ด้วยกันนะครับ
ว้าว
ตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบเลยไม่รู้ว่าใครจะโชคดีได้รับทองคำหรือเปล่าครับหรือจะมีรถ
เออ
รางวัลใหญ่ๆนะครับวันนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนนะ
เออ
แต่ที่แน่ๆนะครับ
หน้าแทง
วันนี้ถ้าใครร้องเพลง
ไม่อยากได้
ได้เพลงละยี่สิบบาททันทีเลย
เออ
อ่า ไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อย
กาแฟเอา
ตัวเล็กตัวน้อยหรือจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เพลงละยี่สิบบาทนะครับกติกาของเราโดยจากคุณครูฝ้ายนะครับก็
โอเค มาที่ <laughs> ภาพบังคับเลยนะเนี่ย
บอกมาเพลงละยี่สิบบาทนะครับ
เออ
อ้าวคราวนี้ ก็ขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้พวกเราก็จะมาจับฉลากกันนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งหน่อยครับ เออตอนนี้ฉลากทั้งสิบเบอร์นะครับก็อยู่ในมือ คุณครูแท่งแล้วนะครับตอนนี้อ่า
มาแล้วคุณเขา
ไม่รู้ว่าใครจะได้ของขวัญอะไรนะครับ
จะฟัง
ตั้งแต่เบอร์หนึ่งเลยนะครับเบอร์หนึ่งอยู่ไหนเอ่ยเบอร์หนึ่งอ่า มาดูครับเบอร์หนึ่ง
ของใคร
เป็นกล่องวงกลมนะครับสีเหลืองไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่าอาจจะเป็น พวงมาลัยก็ได้รถ
เออ
แลมโบกินี่หรือเปล่า
เออ
เอ อ เออหรือจะเป็นถ้วยจานหรือเปล่า ถ้าใครได้ปุ๊บได้ไปล้างเป็นปีเลยก็ได้อ่าเบอร์หนึ่งนี่ แล้วก็มาดูเบอร์ที่สองนะครับอ่า
กะละมังใบละสิบบาท
เบอร์ที่สองก็จะเป็น ของขวัญสีฟ้าเออมีดอกไม้สีเหลืองๆไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรเป็นโฉนดที่ดินหรือเปล่า
อืม
เออ หรืออาจจะเป็น
อะไรอ่อน
เอออะไรอ่อนๆอาจจะเป็นสลามหรือเปล่าเอออันนี้ก็ของ พี่ทายนะครับพี่ทายเออของพี่ทาย
เออ
ผมคือบอกว่า
แล้วก็ดูหมายเลขสามนะครับหมายเลขสามนี่โอ้โห
เท้าแหล่ มา
กล่องใหญ่กล่องโต
โอ้
ไม่รู้ของใครเอ่ย
อะไรอ่ะ
เออเอามีใครอยากได้ขอเสียงหน่อยเร็ว เออ กล่องใหญ่มากเลยไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไร เอออาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้หม้อหุงข้าว
เออ
หมายเลขสามจาก น้องปายของเรานั่นเองหรือสาวแหล่บ้านห้น้าเออ
โอ
อ่าแล้วก็มาดูกล่องที่
สี่
กล่องที่สี่นั่นเอ
ของใครอ่ะ
งเออของ พ่อตุยนั่นเอ
อ๋อ ตุย
งตอนนี้เจ้าตัวไปไหนแล้วไม่รู้สงสัยจะหลับไปแล้วเออก็จะอาจจะเป็นอ่า
<laughs> เออ
มีตัวแทนค่ะมีตัวแทน
เออมีตัวแท
อ๋อเป็นตัวแทน
นเออคนที่จับฉลากแทนอาจจะเป็น
เมีย
เออ
ค่ะ เออเมีย
เนาะอ่าเป็นเมียก็ได้อ่า แล้วก็มาดูกล่องที่ห้าอ่ากล่องที่ห้านี
โอ้
่
อะไรอ่ะ
น่าจะเป็นลูกอมก้อนใหญ่หรือเปล่าเอออมกันทั้งปีเลย
ว้า ว <laughs>
เออก้อนใหญ่มากเลย เออ
เออ
ลูกอมก้อนใหญ่ๆเลยเอามีดฟันก่อน
เออสำหรับเด็กๆชอบมากเลยอันนี้ก็จะเป็นของ อ่า เออ
เป็นของแม่แสง
แม่แสงคนสวยของเรานั่นเองอ่าอันนี้นี่
อ๋อ
เจ๊เจ๊
หมายเลขห้า
อ่อน
แล้วต่อมาหมายเลขหกนี่ของน้องวายุ
เจ๊แสง
ไป
เออเป็นกล่องสี่เหลี่ยมไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่า
อะไรนะ
มาม่ามาม่าต้มยำ
เออ เอออาจจะเป็นการบ้านหรือเปล่า
เฉลยเลย เดี๋ยวเฉลยเลย
เดี๋ยว ถ้าใครจับได้วันนี้มีกติกานะครับจับโดนใครคนนั้นต้องเต้นอ่า
เออ เต้นออกมารับเหรอเออ
ต้องเต้นเท่านั้นนะถึงจะได้
บอก
หมายเลขหก
มาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสอง
แล้วก็มาดูหมายเลขเจ็ดครับโอ้โห
โอ้
เป็นเหมือน คล้ายๆกับ
หม้อ
เออ
หม้อ
ไม่แซนด์วิชหรือเปล่า <laughs> นี่
ขนมปังเหรอ
เออเป็นขนมปังหรือเปล่านี่เหมือนเออหรืออาจจะเป็น กล่องเปล่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เอออันนี้น่าจะเป็นของ
ย่า
เออคุณย่านั่นเองของอ่า
เออ
ของยายเวีย
เออของยายเวียงนั่นเองคุณแม่ประจำบ้านของเรานั่นเองอ่าแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขแปดเออกล่องสีฟ้าของน้องซีซ่านั่นเอง
อ๋อ
ไม่รู้ว่ามีอะไรข้างในหรืออาจจะเป็นตัวการ์ตูนหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นกล่องเปล่าหมายเลขแปด
เออ
เบอร์เก้าของป่าไฟ
แล้วก็หมายเลขเก้าโอ้
เออ
หมายเลขเก้าไม่บอกก็รู้อันนี้คืออะไรเอ่ย เออมีใครอยากได้ยกมือหน่อยเออ
เออโอ้โห
อันนี้ก็อยากได้เหมือนกันเออ
โอ้นุ่มๆนุ่มๆเออ
เออ หลับกันทั้งคืนเลยเออได้หมอน
เออ
ได้ปุ๊บมีกติกานะถ้าใครได้ต้องใช้ในคืนนี้เลยต้องเอาไปใช้ทันทีเลยไม่มีการเก็บ
เออ โอเค
อ่า อันนี้
เอ้ยอันสุดท้ายอยาก
โอ้อยากได้มากเลยสาธุเออ เออไม่ได้เหมือนกันอ่าก็ขึ้นอยู่กับ
โอ้
อ่าแล้วสุดท้ายเออเป็นซองแดงๆเขาเรียกว่าอังเปาเอ
เบอร์ เออ
อ
จานมา
ของอาจารย์
เอออันนี้เป็นของอาจารย์นั่นเองไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่า
<laughs>
อาจจะเป็น
เออ
กระดาษเปล่าๆหรือเปล่าเออ
<laughs>
เอาหรือเปล่า
เขียนเข้าไปข้างในใครได้
แบงค์สีไหนนะ
ใครได้อังเปาอาจจะได้ล้างจานในวันนี้ก็ได้เออ
อะไร
โอ้
โดยเฉพาะเด็กน้อยถ้าใครได้อาจจะได้กรอกน้ำล้างจานหรือเปล่าเออ
แค่ไปบ้านได้รถบีเอ็มฟรี
ถ้าใครได้ก็ต้องทำนะในนี้นะ ปฏิเสธไม่ได้เออ
เราหายอย่างไรไอ้ทางเนี้ย
ก็ต้องล้างจานครับก็ต้องล้างจานเออ
บอกเขาเลย
อ่าแล้วก็ทั้งหมดสิบ
เออ
รางวัลด้วยกันขอเสียงปรบมือหน่อยครับเออมาเรามาเริ่มจากรางวัลแรกกันเลยโดยให้
คุณยายคุณยาย
คนที่
เอาสู
อาวุโสที่สุดในบ้านของเราก็คือคุณยายเวียงของเรานั่นเองขอเชิญด้านหน้าเวทีหน่อยครับเออ
เนี่ย เอามาหาคุณยาย มาหาคุณยายมาหาคุณยายเร็ว
เออวิ่งเลยครับวิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้อ้าวสันโอแข็งแรงแข็งแรง
เออ
เอ
คุณยายของเรานี่แข็ง
อ
อย่าอืดอาดค่ะอย่าอืดอาดวิ่ง
แรงนะครับ เออ
ผ่านแล้วเออแล้ว
เลย
ถ้าแข่งฉับฉลากนี่จับได้นะครับแต่ถ้าแข่งวิ่งนี่โอ้โหสุดยอด
แม่เราได้กันนี้
เออ
เอ
ได้
อ
กินข้าวไป
คุณยายเวียงของเรานั่นเองนะ
ผ่านแล้ว
รับ
อ่าเดี๋ยว
ผ่านแล้ว
นี่นี่นี่
หันหน้าไปหากล้องก่อนเออ
เออ
อ่า
นี่
อันนี้คุณยายเวียงของเราอ่าหรือคุณยายประจำบ้านของเรานั่นเอง
โอ้ยแม่จับกระได คือว่าเอา
เออแม่หาผ้าอันหาหา
นั่นเอง เออ
เอ้
อันอัน
ก่อนจะจับฉลากขอให้คุณยายให้พรกับพวกเราดีไหม
ย
ดี
ดีไหม
ดี
เออขอให้คุณยายให้พรกับลูกๆหลาน
ให้
เออ
ๆสัก ไม่นึงหน่อยเอออ้าวขอคุณยายครับ
เอาใส่ไม้นั่นละเอา โอ้ใส่ไม้อยู่
อ้าว อ้าว
ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมา
เอาพวกเราพนมมือเร็ว
ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาทันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
สาธุ เออเอาให้พรแล้วเอา
อ้าวบ้านี่
ก่อนที่จะจับฉลากเรานับหนึ่งถึงหนึ่งพันดีไหม
ไม่
<laughs> อ่าถ้างั้นเราก็ต้อง
จับเลย
ตั้งจิตอธิษฐานนะครับว่าใครอยากได้ของรางวัลอะไร
จับเถอะ
อ่า
เถอะ
หมายเลขสิบหรือหมายเลขเก้าหรือหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามเอาตั้งจิตแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
เอาเลย
เอาขอสอบถามคุณยายหน่อยครับอยากได้หมายเลขไหนกันครับอ่า
แล้วแต่โชคดีลูก
เออขึ้นอยู่กับโชคว่างั้นเออ
เออ
พูดแล้วก็อ้าวคนรางวัลก่อนกุลิกุลิกุลิเอ อยู่ในนี้แล้วอ่า
อ้าว
อ่ะคุณยายจับมาเบอร์หนึ่งอ่าคุณยายจะได้หมายเลขไหน ถ้าคุณยายได้ก็คือต้องมามอบให้คุณยายนะครับอ่าเปิดแล้วครับตอนนี้เปิดแล้วเปิดแล้วโอ้โหให้หลานเปิดช่วยเอาเอาน้องซีซ่าว่ามา
หมายเลข เบอร์หนึ่ง
หมายเลข
หนึ่ง
หมายเลขเออของใครเอ่ยหมายเลขหนึ่งอ้าวของพิธีกรนั่นเองขอเสียงปรบมือหน่อยครับเอออามาพิธีกรจะมอบให้กับคุณยายนั่นเอง
ไปเอาพานกับ เอาพานด้วยก่อนเออ
เอาก็ถือคุณยายแหละ
อ่าคุณยายโชคดีได้ของหลานชายนั่นเอง
เออ ปาด ดูหน้าใคร
อ่าคุณยายรับมอบรางวัลหน่อยเอาหลานๆมาเร็วมาเด็กๆเด็กๆมาถ่ายรูปกับคุณยายเร็วเออหันมา
เอ๊ะ เออเด็กๆเด็กๆมาได้เออเอา
อ่าเร็วๆโอ้น่ะยืนขึ้น
เอ
อ่
เออ
อ
าอันหนึ่งสองสาม
โอเค
อ้าวขอบคุณครับคุณยายเอ
แม่อันนี้เอาออกได้ไหมคะแม่
อ
ถือถือไว้พี่
แม่อันนี้เราเอาออกได้ไหม
เออให้คุณยายถือให้คุณยายไปนั่งก่อน
มันเปลือง
ขนม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ออกก่อนค่อยเขียน
ขนมคุกกี้
อ่า
อ่าส่งส่ง
อาจะคุณยายไปนั่งก่อนครับโอ้โหเอาไปให้คุณยายเลยถึงที่เออเอออย่าเพิ่งเปิดหรือเปิดเออ
เดลี่เด
แล้วต่อมาก็จะเป็นพิธีกรมาน้องปายมาเลย
แท่ง จับว่าจะได้ของใครนะ เออไปพี่แท่งเอ
เอ
อ
อสาธุหลวงปู่เข็มหลวงปู่เข็มมาช่วยเถิดให้ได้เบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์เก้าเบอร์สิบ
เออ เออ
สาธุเออ
เออ
ลงอาคมไปแล้ว ตะลือตกบ้านแน่ๆ
ไม่นึงอยู่ใส่หรอ
เออไปพุ่นละนะ
ไม่รู้
ไม่ไม่ได้พูดอ่ามา
ตะลือตกบ้าน
มาถือตก
เออ
ตะลือตก
สาธุ
ตะลือตกคลอง ตะลือตกคลองสาธุอะไรยังไม่เปิดไมค์เลย
สาธุจ้ะ
อ้าวโลโลสาธุขอให้ลูกช้างได้เบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์สิบเบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์สิบเพียงอ่าตอนนี้อ่ามือเปล่าๆนะ
เพียงเพียงเพียง
ขอเปล่าเนี่ยนะ
ครับอ่า
ป้า
เฮ้ย
จึ๊บจับมาแล้วครับตอนนี้
คนคน
จึ้มอยู่ในมืออ่าเดี๋ยวจะขอเปิดเอง
เฮ้ยเลย
โอ้
แทมแท
แอม
มแทมแทม
เบอร์ได้เยอะ
เบอร์ยัง
หมายเลข
เจ็ด
หมายเลข
เจ็ดเจ็ดสอง
หมายเลขสองครับหมายเลขสองของ
ใช่หมายเลขสองโอ้
น้องไทยไทยมามอบให้อ่ากับพี่แท่งหน่อยครับเออ
อื ม
โอ้
โอ้ย
เออเอาเด็กๆมาถ่ายรูปหน่อยเร็ว
เอ้ย เอ้ย
เอ้ย
หนึ่งสองสามครับขอบคุณครับอ่าได้มาแล้ว
โอเค
ได้ยังพอแทงเปิดชุมเมืองแน่
อ้าวต่อมามา
เปิดให้มันเรียบร้อยซะก่อน
เป็นพี่ไทยของเรา
จับเบิดทุกคน
อ่าพี่ไทยพี่ไทย
นั่นเองอ้าวน้องไทยมายืนตรงนี้หน่อยครับอ่าขอสัมภาษณ์หน่อย
เด็กน้อยนั่งลงเด็กน้อยนั่งลง
น้องไทยอยากได้เบอร์อะไรครับอ่า
เอาไหม
เบ้าทำไม
ถ้าวาสนาได้เงินแล้วก็ให้มีวาสนาได้เงินในเด้อ
เออ
เอออยากได้ตังค์เอาแต่ไม่รู้นะว่าในซองมีอะไรหรือเปล่า
อะไร
มีน่าจะได้เบอร์สิบเพราะว่า
อาจจะได้ละ เอออาจจะได้
สองปีติดแล้วที่ได้ของอาจารย์
เออ
ไม่เล่าจำได้นี่ก่อน
ไม่แน่ไม่นอนไม่แน่ไม่นอนอ่า
ถ้าได้เบอร์เก่าไอ้ท่าน
อ้าว
นอนเลยเนี่ย
มีคลิปเดียว
ปั๊บปั๊บปั๊บอ้าวตอนนี้จับฉลากแล้วครับ
นะโม นะโม
จับ
เวิร์บ
นะโมนะโมโตจริง
อ้า วตอนนี้น้องทายจับมาแล้วนะครับ
ซุ่มหล่น
เฮ้ยเบอร์แปด
อ่า
นะโมนะโม
ได้เบอร์
เบอร์แปด
เบอร์
แปด
เบอร์แปดของใครเอ่ย
พิซซ่า
ของซีซ่าเอออ่าเบอร์แปดของซีซ่ามาน้องเออ
เอ อ ถ่ายรูปถ่ายรูปอ้าว
อาจารย์ครับเปิดเพลงเนี่ยแบบรีวิวมานี่อันนั้นค่อยๆได้ปะ
อ๋อคอคลอได้ได้
เออเปิดเปิดเปิดแบบมันเออมันค่อยบ่
เออมันเงียบพอดี
เออได้ได้
เงียบ อ้าวขอเสียงปรบมือให้น้องทายหน่อยครับเออ
ก็ไปกับมึงได้กับที่สามๆ
เออ ระหว่าง
จับได้ของกูนะ
เออเอาละขั้นเวลาหรือเปล่าร้องเพลงสักเพลงดีไหม
ไม่ไม่
บ่บ่
เอาจับยาวๆเลยเออ
เออ
มาแล้ว
Happy New Year
เออมาเออ
ให้ปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มาน้องโอมาจับแท่นน่ะพ่อก็ได้มาเออ
เอาจับเลย จับอันหนึ่งอันสองอันสามจับไปเลย จับไหม ว้าวเอา
ก็ไปเปิดเพลงนี้ก่อน
<laughs>
อันนี้ก็เปิดภาพอันนี้ อ้าว
มันได้
เดินสุขภาพแข็งแรง
ของอีก แล้วได้เบอร์สิบกับเบอร์สิบ
รวยรวยลำลำรวย
แฮ่
สุขภาพแข็งแรง
โซได้เห็นนะ
อ่า
จับของขวัญมัน
แล้วก็เปิดภาพอันนี้ข้างเลยนี่แหละเออ
ครับมาก่อน
เออ
ครับวันนี้มันนะ
เจริญเจริญสุขภาพแข็งแรง
อ้าว
อีหลายอีนั่งหลาย
เอาโนมาดิจ้า
อ่า
ครับมาวันนี้ก็มีคนมาร่วมอีกคนหนึ่งก็คือน้าโอมของเรานั่นเองเออขอเสียงปรบมือให้น้าโอมหน่อยเออ
อะไรวะ
อ้าวตอนนี้ซีซ่าก็จะได้เป็นคนจับของน้าโอมค่อยจับเดี๋ยวถ่าก่อนถ่าก่อน เขาอยากได้เบอร์เก้าเบอร์สิบ
เออ
เบอร์เก้าเบอร์สิบนี่มีซ่องอ่างเปานี่เห็นบ่นี่
เอาจับจับ
ยังไงยังไงต้องเบอร์สิบลูกเพราะเราเป็นเมสซี่
เออ เออ โอเค
เมสซี่ต้องเบอร์
เอาซีซ่านั่งอ่ายืนก่อนเอออ่าเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนน้องซีซ่าขอแนะนำตัวหน่อยเออแนะนำตัวแล้วก็บอกชื่อเล่นอายุแล้วก็บอกด้วยว่าใครเป็นครูที่ปรึกษาอ่า มา
ไม่อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะเมา
ชื่อ
ไม่อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
เด็กชายผมเด็กชายก่อน
เด็กชาย
ไม่ไม่ครับเอาเอาเป็นทีละข้อครับ
เออ
ขอแนะนำตัวก่อนนะพร้อมบอกชื่อเล่นด้วยนะอ่าข้อแรก
ไม่เอาไม่สิลูกหรือไม่ตัวหนึ่งเอาไม่
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชิสนุพงศ์มีเพียรชื่อเล่นซีซ่า
อยู่ก้มวางอยู่ข้างๆนั่นแหละ
อ่า
อ่าข้อต่อไป
น้องซีซ่า น้องซีซ่า อยู่ชั้นปไหนแล้วก็อยู่โรงเรียนอะไรอ่า อ่า
ป สามโรงเรียนบ้านหนองตาไฮโนสะอาด
อ่า แล้วก็ในจับฉลากวันนี้น้องซีซ่าอยากได้เบอร์ไหนมากที่สุดครับ
เบอร์สิบ
เบอร์สิบเออเอาพูด
ลีโอเนลเมสซี่
เออเอาพูดคำว่าเบอร์สิบพร้อมกันเร็วเบอร์สิบเบอร์สิบเบอร์สิบเอ
เบอร์สิบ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 
อ เอาถ้าพูดเสร็จแล้วก็จะเป็นการจับฉลากอ่าเดี๋ยว
เอาจับ
อินเตอร์ไมอามี่
แป๊บนึง เนี่ยปึ๊บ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 อ่า อ่าตอนนี้เป็นการจับฉลากแล้ว
ได้ลูก
ได้อะไรลูก
เออ
เบอร์สามสาม
ได้เบอร์ได้เบอร์ เบอร์อะไรเอ่ย
เบอร์สาม
เบอร์สาม
เบอร์สามของใครเอ่ย
ของพี่ไฟ
เออของสาวแหล่วัดนาเอ
คู่กันคู่กันจะเป็นแบบนี้แหละลูก
อ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับเออ
เย้ อ่ะถ่ายรูปก่อนนะ
เออ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
สาวแหล่เนี่ย ที่สวัสดีของสาวแหล่บ้านหน้า
เอ อ
เออถ่ายรูปถ่ายรูป อ่านะโอมถ่ายรูป
อาจารย์อาจารย์ได้ยินไหมครับ
ถ่ายรูป
ที่จ่ายยาหอมเจ้าแหลวมัน
อ่าถ่ายรูปก่อนนะโอมถ่ายรูปก่อน
พี่ เจ้าได้ยินมาเมื่อกี้นี่
เออ
อ่าถ่ายรูปก่อนเออหนึ่งสองช่ำแชะ อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยครั
โอเค
บเอออย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดค่อยเปิดแป๊บนึงเอ
ค่อยเปิดค่อยเปิด
อ
ใช่อย่าเพิ่งเกิดลูก
เอออย่าเพิ่งเปิด
โอ้
จับเหมือนกูคนตะกอน
เฮ้ยเดี๋ยวของใครยังไม่ออกของใครยังไม่ออกบ้าง
โอ้ตอนนี้เหลือเบอร์
บ้านอาจารย์ผมผมคือว่าถึงช่วงเวลา
สี่ เออเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์เก้าแล้วก็เบอร์สิบเอ
โอ้ เก้าเบอร์สิบโอเค
อ
หลายเส้น
เออ
เว้ยมาไหนลีโอเนลเมสซี่เว้ย
อ้าวขอ ขอสัมภาษณ์
แรกที่ได้ของสาวแหล่เด้
น้องปาย
น้องสาวก่อนว่าอยากได้เบอร์ไหนมากที่สุด
สาวแหล่บ้านหน้า
เอาไม่ให้เย็บไป
เออไม่เออ
เอออยากได้เบอร์ไหนเอ่ย
เบอร์อะไรที่มีโชค มีลาภมีเงินมีทอง
เออ อ้าว ถ้าพูดเสร็จแล้วก็ ตั้งนะโมสามจบนับหนึ่งถึงหนึ่งพัน
เบอร์ห้าสี่ตัว
ไอ้ไอ้ครับน้องนี่
ไม่เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันยาวเกินไปมันยาวเกินไปเอา
มาตา
เอาไม่เอา
นับหนึ่งถึงสาม
สามก็พอ
อธิษฐานอธิษฐานเออ
อยากได้เงิน
เออ
เงิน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 
เงินเงินเงินปั๊บปั๊บปั๊บ
อยากได้
พี่
เอาจับฉลาก
พี่ ร้านเจ้าของธรรมดาเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เออ
อยากเป็นไม่เลยเนี่ยเลย
เออ
เออ
เอ้ยบางหันมึงบอกว่าพอเขาลองเพลง
จับเอาดีๆ
นานนานนานหน่อยนานหน่อย
คู่กันเพลงละเท่าก็บอกที่ค่ะ
โมเมนต์โมเมนต์ มันจะเป็นโทษโซกันนี่นี่
ก็บอกที่ค่ะ
อ่าตอนนี้จับได้มาให้เปิดเองเลยเบอร์เบอร์
มันอยากเป็นโทษโซ
เบอร์ห้า
เบอร์ห้าของใครอ่ะ
ของใครเอ่ยเบอร์ห้า
ของใครอ่ะ
แม่ป้าแชร์
ของ
เดี๋ยวคุณเนี่ยแม่ป้าแสงคงจะได้หน่อไม้อะไรประมาณนี้แหละ
ลูกอมลูกอมก้อนโต
ไม่เกินนั้นคุณฝ้าย
เอ
เอ
อดอกมา
แม่ป้าแสงอ่ะหน่อไม้กบเขียด
อ เอามาถ่ายรูปมาถ่ายรูปเร็
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
ว
กบ
ถ่ายมาถ่ายรูปเลยมาถ่ายมาถ่ายรูปเร็ว
เอา
น้องถ่ายรูปมาถ่ายรูปเลยลูก
แม่ลูกได้เออ
เออ
อ่าถือไว้ชี้ซ่ากับถือของชี้ซ่ากับถือของเจ้าของถือไว้
กบ
เออ
เรียวมาเร็ว
เออ
โอเคไป
นี่ค่ะของแม่ป้าน่ะกบเขียดหน่อ่ไม้
หนึ งสอง
โยโยโย โยโย
โอเคขอจับมือหน่อยครับ อ่า มา ต่อไปมาถึงของ
เออ คุณแม่ชี้ให้ของใคร
คุณแม่แสนสวยของเราในวันนี้อ่า
ประมาณ
อ่าตอนนี้ยังสวยไม่พอแต่ถ้าให้เงินพิธีกรสักร้อยสองร้อยจะสวยมากขึ้นกว่าเดิม
บ่มีเงินจักบาท
<laughs> อ่า นะอ้าว
โอ้
กบเขียดหน่อไม้หนูได้ บ่เกินนั่น
<laughs> อ่าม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 าเออ
อ้าว
อยากได้เบอร์ไหนครับขอสัมภาษณ์หน่อยแป๊บหนึ่งอ่า
เบอร์อะไรก็ได้ อ่า เก้ากับสิบนี่แหละ
เออ
อ่า แล้ววันนี้เมื่อวานนี้โชคดีด้วยถูกลอตเตอรี่ถูกหวยด้วยโอ้
เออ หวย ป้า
วันนี้ก็จะโชคดีกับ
ขอขอให้ขอให้ถูกเรื่อยๆแล้วสวัสดีตลอดไป
เออ อ่าถูกเรื่อยๆไม่เท่าไหร่ขอให้สุขภาพแข็งแรงก็แล้วกันนะแข็งแรงแล้วก็
แข็งแรงเออ
ก็ค่อยถูกหวยด้วย
มีความสุข ในทุกๆวันนะอ่ะ
ทุกงวด
อ่ะ
พูดความพาเบอร์มาจับฉลากกันครับ
จับเลย
แดงแดง
เบอร์ไหนเอ่ย
แดง แดง
เบอร์
แดง
เบอร์
แดง
เบอร์แดง
แดง แดง
เบอร์
แดง
เบอร์เอาใส่แว่นก่อนมองไม่ชัด
เบอร์
เบอร์เจ็ด
เบอร์
เบอร์
เจ็ด
เบอร์เจ็ดของใครเอ่ย
ของแม่เท้า
เอาของคุณย่
ของยาเต่า
ของคุณยายคุณยายเอาไปมอบให้คุณแม่
า มาคุณยายขอเรียนเชิญเออเบาๆเบาๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายมา
บุญ
เออ
บุญลูกแม่ข้าเจ้า
พยุงคุณยายมาด้วยเออน้าโอมพยุงคุณยายมาด้วย
เดี๋ยวนะ อย่าบอกว่าพี่ฝ้ายกับอาจารย์ได้ของกันเด้อ
รู้แล้ว
แนวเด้อ
วายุยังไม่จับนะวายุยังไม่จับนะ
เออวายุยังไม่จับเหมือนกันโอ
เออ้ นี
เฮ้
่
ย อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะ
เดี๋ยว
น้องโอมไปด้วยเร็วน้องโอมเข้าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
น้องโอมไปด้วยเร็ว
ของของคุณย่าคงจะมีไม้กวาด
น้องโอมลงไปถ่ายรูปมาเร็ว
เอออ่าคุณนาโอมาถ่ายรูปเอาเด็กๆมาข้างหน้าด้วยเด็กๆมาเร็วเด็กๆมาเร็ว
เอาเด็กๆมาด้วยมาลูกมาเร็วๆน้องไทยเด็กๆมาเร็ว
เด็กๆมาเร็วมาถ่ายรูปดิ
โอเค
มานี่มานี่ลูก
โอเค
ไม่ไม่ลุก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 โอเค
อ่า
หนึ่งสอง
เอาหลายๆภาพ
โอเค